สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาแกงส้มผักกระเฉดใส่ปลาไทยกับปลามัคโคโลเนาะ ส้มมะขามเปียก พริกแกง ไปเจ้าเราไปแกงกันเนาะแกงส้มผักกระเฉดเจ้าจะแกงแบบบ้านๆเมืองๆเฮานี่แหละ อร่อย เอาพริกแกงลงเจ้า ปรุงน้ำส้มเลยเจ้า ป้าดาวจะบักแกะป่าเจ้า ป้าดาวจะใส่เป็นสิ้นเนาะ เพราะว่ามันกินคนเดียวเจ้า บักแกะป่าเจ้า ใส่ปลาสองชนิดเนาะ ปลาไทยครึ่งตัวนี่คือปลาไทยเจ้า แล้วก็ปลามัคโคโล ปลามัคโคโลที่เปิ่นเอามากินดิบอะเจ้า อร่อย เป็นปลาทะเลเนาะ ผักกระเฉดนี่มันเป็นผักกระเฉดบกเจ้า หน้าฮ้อนนี่ คนไทยที่ไปอยู่ญี่ปุ่นเปิ้นจะเอามาขายเนาะ คนไทยเปิ่นทำสวนอยู่เพ่เจ้า เปิ่นซื้อเมล็ดมาหว่านเอาเนาะ เป็นผักเกษตรบก นี่นะ สั่งซื้อมากิโลละพันห้าร้อยเยน อืม ก็ตกประมาณสี่ร้อยปลาย สี่ร้อยปลายบ้านเฮานะ ผักกระเฉดบกเจ้า คนที่เคี่ยวดีอะเจ้ากินล้ำเนี่ยผักกระเฉดบกเนี่ย ปีหนึ่งก็ได้กินอยู่ซื้อมาป้าดาวสั่งมา สองกิโลก็หากิโลหรือสองกิโลเนี่ยเอากิโลเกิน สั่งมากิโลครึ่งเนาะ ปรุงรสเอากันเองเจ้า ความเปรี้ยวความเค็ม ปลามัคโคโรนี่อร่อย มันเป็นเศษปลาเนาะป้าดาวซื้อมาเนาะ เป็นเอาเนื้อมันไปทำเป็นปลาดิบเจ้า แล้วก็ไปตัดเศษปลามาขายเขาก็ซื้อมาไว้เอาใส่ช่องแข็งไว้เจ้าเอามาไว้ใส่แกงผักอร่อย แกงแบบนี้บ่มีใครได้กินนะเจ้า ป้าดาวเอามานั่งกินคนเดียวนี่ มันเผ็ดเนาะ แต่อร่อยดี เนี่ยพอถ้าว่าแกงปลาก็แกงปลาแต่เนาะไทยก็แกงปลาเนี่ยก่ะ ผักกระเฉดก็จะเอาลงไว้เหมือนได้นะเจ้า เอาปลานี่ซุปก่อนเนี่ยถึงจะใส่ได้เนี่ย ความจริงมันก็สุกละ แกงแหมน้อยหนึ่ง ป้าดาวต้องการเนื้อเนื้อปลามันลุดอีเนี่ย เอาเลยเจ้า ทีนี้ก็ใส่เลย กรอบกรอบเจ้าผักกระเฉดนี่ มันจะเหนียวนะมันกรอบ ผักกระเฉดบกเนี่ย โอ้กำเดียวพอๆนั่นน่ะป้าดาวจะตักถ้วยใหญ่ๆแล้วมานั่งกินเนี่ย มันจะว่าตักเอาน้อยเดียวนะ ป้าดาวชอบกินผัก ก็ย่ำพอป้าดาวแกงใส่พริกใส่เกลือใส่ แกงผักนั่นผักนี่แล้วก็หม้อกะหม้อเจ้า อร่อย คนมันชอบกินเนาะ ใส่หมดเลยเจ้า ป่ากับผักนี่ปอๆกัน ส่วนมากนี่ป้าดาวจะจะจะไปทางผักนี่แหละ อืมเหมาะเจ้า เศษป่านะมันจะมีก้าง ถ้าจะมีก็จะมีกระดูกมันติดมานิดหนึ่ง ปรุงน้ำให้จับเจ้าแล้วก็เอาผักลงเนาะ นี่เจ้าหัวปานจะรุดละ เหมาะเจ้าซื้อมาแกงกันดูเนาะ ผักกระเฉดบกก็ได้กระเฉดน้ำก็ได้คนไหนเคี่ยวดีเหมาะเจ้า อร่อย เนี่ยใส่เกลือไปทำน้อยเจ้าซ่อนซาเนาะ ตอนเฮาชิมน้ำตะกี้มันจับนะเจ้าเวลาเฮาพักใส่แล้วมันจืดนะ อืม ผงชูรสเจ้า แกงส้มผักกระเฉดค่ะ ถ้ากินคนเดียวกินสองคนไม่ต้องไปต่ำก็ได้เจ้าป่าเจ้า เอาแบบสะดวกเอาแบบง่ายๆเนาะ พอละเจ้าแกงมันได้ผักกระเฉดมันจะเหนียว แกงเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าแกงส้ม ผักกระเฉดใส่ปลาไทย ล้ำล้ำทำกันดูเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้กันนะเจ้าป้ากันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ